ไปหาปู่เกิดก็บ่เห็น <coughs> สวัสดีครับลุงทิพย์จากพี่กิตนาดีจ้าน้องมอนไหมนะคะ จากพี่ลุงทิพย์สวัสดีน้องยูยี่จากท่านสุขสันต์นะคะ สวัสดีทุกท่านนะครับ จากมาด้วยใจ สวัสดีคุณลุงทิพย์นะคะ จากพี่บุภาสวัสดีมาด้วยใจนะคะ จากท่านสุขสันต์สวัสดีมาด้วยใจไว้ว่าจากพี่มอนไหมนะคะ สวัสดีครับคุณกิตนาจากปู่เทพบุตรนะคะ สวัสดีค่ะน้องช่างโจจากแม่อ้อย สาวอ้อยจากปู่เกิดนะคะ สวัสดีค่ะเทพบุตรจากแม่อ้อยนะคะ สวัสดีคุณกิตนานะคะ จากท่านสุขสันต์สวัสดีคุณวิวีทุกท่าน love 44ขอบคุณนะคะซีจี้ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ไม่ได้ไปหาซีจี้นานแล้วนะคะซีจี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบุภาบางบ่อนะคะ จากพี่หมอนไหมมอนมอนมอนจากปู่เกิดนะคะ ดีค่ะ คุณกิตนาจากพี่ลุงทิพย์สวัสดีคุณบุญเกิดนะคะ จากท่านสุขสันต์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณมาด้วยใจจากพี่บุภานะคะ สวัสดีค่ะบาวบุญเกิดนะคะ จากแม่อ้อย สวัสดีครับ ช่างโจจากพี่กิตนา สวัสดีค่ะบุญเกิดนะคะ จากพี่หมอนไหมนะคะ ดีค่ะพี่สุขสันต์นะคะ จากพี่ลุงทิพย์สวัสดีค่ะน้องกิตนาจากแม่อ้อย สวัสดีคุณกิตนาวิวาจากพี่หมอนไหมนะคะ ดีจ้ากำลังใจ love 15จ้า ขอบคุณนะคะ แม่พวงแก้วมาให้สองบ้านเลยนะคะ แม่พวงแก้ว สวัสดีครับคุณบุภาบางบ่อจากพี่กิตนา สวัสดี พี่พวงนะคะ จากท่านสุขสันต์น้อง <laughs> น้องคะแต่อยากบุญเขาสากบ่ได้ไปหาเลยพี่สุขสันต์จากพี่ลุงทิพย์นะคะ ใช่ค่ะแถวบ้านเราก็ <coughs> ทำบุญข้าวสากกันวันนี้นะคะ พี่ลุงทิพย์ สวัสดีค่ะ คุณพรแก้วจากพี่พร <laughs> พี่พวงแก้วนะคะไม่ว่าจากแม่อ้อย แม่พวงแก้วครับจากปู่เกิดนะคะ สวัสดีคุณชีจี้ไว้ว่าจากพี่หมอนไหมนะคะ สวัสดีคุณกิตนาจากท่านสุขสันต์สวัสดีครับเปาเปานะครับ จากพี่กิตนาคุณลุงทิพย์ไว้ว่าจากเจ๊พรคนสวยนะคะ ดีค่ะแม่อ้อยจากพี่ลุงทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะคุณกิตนาจากพี่บุภากำลังใจจากพี่เจ๊พรขอบคุณนะคะ สวัสดีครับท่านสุขสันต์ จากพี่กิตนานะคะ คุณเปาเปาสวัสดีค่ะจากชีจี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุขสันต์จากแม่อ้อยปู่เทพก็สวัสดีทักทายแม่อ้อยนะคะ เจ้าบ้าน <laughs> ลองหรือยังเสียงดีหวานไหม <laughs> บ่ใครหวานปานใดท่านสุขสันต์หมากล่องกอง แต่เบิ่งแต่ผิวมันก็บ่งามแหมมันออกรสเปรี้ยวๆบ่ใครหวาน ล่องกล่องเปรี้ยวเด้อท่านสุขสันต์ สวัสดีเจ๊พรจากพี่กิตนา สวัสดีคุณบุญเกิดจากพี่กิตนาพี่กิตนาให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ น้ำท่วม <coughs> น้ำท่วมใหญ่พายุมาอ๋อท่วมแถวบ้านพี่กิตนาใช่ไหมคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พี่กิตนา อะไรทำบุญ <laughs> อ๋อที่บ้านก็มีนะพี่ไก่น้อย บุญข้าวสากนะพี่ไก่น้อย ที่ร้อยเอ็ดมีหรือเปล่าทำเหมือนกันหรือเปล่า สวัสดีไก่น้อย101นะคะ จากท่านสุขสันต์จะไปดูครับ พี่ไก่น้อยไม่มีบออยู่บ้านพี่ไก่น้อยนะ สวัสดีจ้าน้องวิฟพี่อ้อยขอบคุณนะคะ พี่อ้อยขอบคุณที่แวะให้กำลังใจ ไม่เห็นเป็นไรเมื่อเช้าก็ขึ้นเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเอง ต้องไปทำบุญเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เกิดสุขสันต์ไม่ได้ไปทำเลยนะคะ วันนี้เพราะว่า ไปโรงพยาบาลมาก็ เที่ยงนะคะ มาถึงห้องก็เที่ยงพอดี ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ บุญก็ไม่ได้ไป <laughs> บุญไม่ถึงนะคะ วันนี้ เพราะว่าตรงกับ ไปโรงพยาบาลพอดีนะคะ แม่อ้อยให้กำลังใจพี่ไก่น้อยให้กำลังใจขอบคุณนะคะเลิฟ19ขอบคุณนะคะ พี่สุชาติ สวัสดีคุณสีจี้จากพี่น้ำอ้อย พี่ไก่ให้กำลังใจมานะคะ น้องไก่สวัสดีจ้าจากพี่น้ำอ้อย พี่ไก่ให้กำลังใจรัวๆมาขอบคุณนะคะ พี่ไก่ สวัสดีจ้าคุณสุชาติจากพี่น้ำอ้อย คุณน้ำอ้อย สวัสดีค่ะจากสีจี้นะคะ สวัสดี FC ฮักเดอร์น้ำอ้อยนะคะ จากแม่พวงแก้ว <coughs> พี่ไก่น้อยให้กำลังใจมา โอ้ท่านสุขสันต์ก็กินข้าวแต่เว้นแต่หัวจะทุ่มหา15 นาทีหนึ่ง ท่านข้าวให้อร่อยเด้อท่านสุขสันต์เด้อกินเพื่อแน่ กำลังใจจากพี่ไก่น้อยนะคะ ดีค่ะคุณไก่นะคะ จากพี่ลุงทิพย์แม่อ้อยให้กำลังใจมา พี่วิทูลก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ พี่วิทูล ดีค่ะคุณพวงแก้ว <coughs> จากพี่ลุงทิพย์นะคะ สวัสดีครับน้องวิบวี่ <laughs> พี่ 3K ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ แบตเต็มแล้วใช่ไหมพี่ 3K แบตเต็มแล้วใช่